สวัสดีครับทุกคนนะครับ Hot Wave นะครับขอบคุณมากเลยครับที่วันนี้ให้ลิปตามาเล่นนะครับ
คุณเรียกว่า Hot Wave นี่ผมรู้ยุคคุณเลยนะเนี่ย
ผมลืมเลยเขาเรียกว่า Hot FM นี่
Hot 915
Hot 915ผมลงยุคด้วยนะ
คือต้องเข้าใจผู้ชายเลข3แล้วนะครับ
ใช่ละ
ก็โดนอะไรกัดกินมาเยอะนะครับเรื่องของเซลล์สมอง สมัยก่อนพูดถึงผมเคยอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนผมครับชื่อว่าติ๊กเพลกาวงเพลกาวครับ
ครับผม
ติ๊กก็เป็นหนึ่งคนที่มาประกวดงานนี้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้
ตอนนั้นพวกเราก็ไม่ได้ยุ่งเท่าไหร่ครับก็เละอิเละเขะขากันมาจนได้มาทำเพลงของตัวเอง
ครับ
ทุกวันนี้ ก็ยังเละอยู่
เละ
นะครับถือว่าเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกคน
ครับผม
น้องๆรุ่นใหม่ได้มาประกวดนะครับขอให้น้องๆตั้งใจ และเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย ก็จะสำเร็จ
คือคุณพูดแบบดีมากอ่ะ แต่แต่งตัว
ครับ
ใครก็จะเชื่อ
ก็อายอยู่เหมือนกันที่ผมแต่งตัวแบบนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้เนี่ยครับ เรามีเพลงใหม่ของเรามาเหมือนกันนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม3ของเราครับ เพลงนี้ชื่อว่า เออ ไม่ว่าวันไหนที่มาดูลิปตามาดูเจสเตอร์มาดูดีเจมาเชียร์เพื่อนประกวดครับ อ่ะขอความร่วมมือช่วยปรบมือหน่อยนะครับ ที่ทำงานแต่ไม่ได้เงินเก็บสักที มาได้แล้วที่แต่ในนั้นสิ ออกมาได้แล้วที่ชื่อว่าจะเจอความรัก ในคืนนี้ เราออกมาพบกันเราออกมาพบกันเราออกมาทักทายเซฮายกันในตอนนี้ไม่รู้ว่าอย่างไร เราที่จะได้พบกันอีกที ตะโกนให้ ไม่ต้องสนใจตะโกนให้ จากไป คนอะไรชนะที่ต้องไป วันนี้ต้องสุขใจไหม ใครไม่สนอย่าไป เราออกมาพบกันเราออกมาทักทายเซฮายกันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไร และอย่างไร เราที่จะได้พบกับเราจะให้ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจตะโกนเลย ไม่ใจไป คืนนี้ต้องไป เข้าใจไหม ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจตะโกนเลย จากไป คืนนี้ต้องไป เข้าใจไหม ใครไม่สนอย่าไป